ไอติมคีโตนะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีผงโกโก้ วิปครีม แล้วก็อิริทริทอลค่ะ นำภาชนะที่เตรียมมานะคะ ใส่โกโก้ไปเต็มๆห้าช้อนเลยค่ะ ไอศครีมของเราจะได้มีรสเข้มข้นนะคะ แต่จริงๆเนี่ยผิดนะคะ อาจจะใส่วิปครีมก่อนจะได้คนง่ายๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงโกโก้ จากนั้นก็ตามด้วยอิริทริทอลค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ ช้อน แล้วแต่คนชอบทานหวานนะคะ ชอบหวานก็ใส่เยอะหน่อย แล้วก็ตามด้วยวิปปิ้งครีมค่ะ ประมาณ สองร้อย มิลลิลิตรนะคะ แต่ว่าในคลิปของเราเนี่ยกะเอาเลยนะทุกคน ก็คือให้มันพอท่วมแล้วก็ให้มันคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันได้อะค่ะ ถ้าวิปครีมยี่ห้อนี้ตัวนี้นะคะ ก็คือจะแบ่งสามารถแบ่งได้สองกล่องเลยค่ะ ทำได้สองกล่อง แล้วก็คนนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เห็นไหมคะว่าจะคนยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไปใส่ตัวผงโกโก้ก่อนก่อนใส่วิปครีมนะคะ ก็พยายามตีแบบเหมือนเราตีไข่แบบนี้นะคะ ตีตีตีไปเรื่อยๆจนจริงๆแล้วตามสูตรก็คือปิดฝาแล้วก็เขย่าได้เลยนะคะ แต่ว่าเราขอคนเพิ่มหน่อยเพื่อให้แม่โกโก้มันเป็นเม็ดนะคะ เห็นไหมคะว่าก็จะมีโกโก้นอนก้นแบบนี้เพราะเราไปใส่โกโก้ก่อนนะคะ ก็ทางที่ดีก็คือใส่วิปปิ้งครีมก่อนแล้วตามด้วยโกโก้ดีกว่า คนวนไปค่ะ ตีนะคะ ตีให้ให้เนื้อมันเนียนๆ แล้วก็ให้มันนี่นะคะ จนเป็นสีแบบนี้นะคะ เนียนแบบนี้ แต่ก็ยังมีโกโก้ที่อยู่ตามขอบอยู่นะคะ เดี๋ยวเราฮาเลมเช็คทีค่ะ ปิดฝาเลย พอเราคนได้ที่แล้วนะคะ ส่วนผสมเข้าที่แล้วเราก็ต้องเขย่าอีกทีนะคะ ฮาเลมเช็คไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน ได้กินไอติมแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ ให้ตัวเนื้อโกโก้กับวิปครีมเข้ากันนะคะ เขย่าสีพอได้ที่แล้วนะคะ ก็นำไปแช่ฟรีซประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ เราก็จะมีไอติมทานเล่นแล้วนะคะ ชาคีโต ไว้ดับร้อนนะคะ หรือทานข้าวเสร็จเนี่ยอยากหาอะไรหวานๆก็นี่เลยค่ะ ไอติมช็อกโกแลตคีโต ทำง่ายมากๆเลยนะคะ มีส่วนผสมแค่สามอย่างอย่าลืมลองไปทำกันนะคะ สวัสดีค่ะ